ครับครับสวัสดีครับ กลับมาที่บทเรียนไฟฟ้าเคมีนะครับ ในหัวข้อการดุลสมการ Redox นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึง concept ของตัวสมการ Redox ไปแล้วนะครับ สมการ Redox เนี่ยก็ทวนนิดนึงนะครับ เป็นสมการที่มีการเป็นปฏิกิริยาเคมีนะฮะที่มีการถ่ายเทอิเล็กตรอนจากธาตุหนึ่งไปสู่ธาตุหนึ่งเนาะนี้พอถ่ายเทอิเล็กตรอนจากธาตุหนึ่งไปสู่ธาตุหนึ่งเนี่ยนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับ มันมีธาตุตัวหนึ่งที่เลขออกซิเดชันจะเพิ่มนะครับ แล้วก็ธาตุอีกตัวหนึ่งเลขออกซิเดชัน number เนี่ยจะลดลงนะครับ ซึ่งการลดการเพิ่มของของตัวเลข oxidation number ของธาตุต่างๆเนี่ยก็จะมาจากการที่ตัวหนึ่งได้รับอิเล็กตรอนนะครับ ตัวหนึ่งเสียอิเล็กตรอน เลขออกเพิ่มก็คือฝั่งที่มีการจ่าย เลขออกลดก็คือฝั่งที่มีการรับอิเล็กตรอนเข้าไปนะครับ หลักการของการดุลสมการเนี่ยทีนี้การดุลสมการไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวนะครับ เราเคยเรียนไปแล้วบ้างตอนเรื่องของปริมาณสหสัมพันธ์ แต่ณตอนนั้นเนี่ยเราใช้การดุลสมการแบบดุลพินิจนะครับ ก็คือทำให้ธาตุสองฝั่งมันเท่ากันผมยกตัวอย่าง เช่นด้านล่างนี้นะครับ ในสมการเคมีเนี่ยจะมีฝั่งที่เป็นสารตั้งต้น และฝั่งที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องเท่ากันเลยอันหนึ่งก็คือจำนวนนะจำนวนธาตุสองฝั่งต้องเท่ากัน เช่น ฝั่งนี้มีไฮโดรเจน H เนี่ยนะฮะหนึ่งตัว อีกฝั่งก็ต้องมีหนึ่งตัวด้วย ถ้าเป็นสมการเวอร์ชันที่ดุลแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องเท่ากัน ทีนี้ถ้ามันไม่เท่ากันทำยังไงล่ะ ปรับโดยการคูณสัมประสิทธิ์หรือเติมตัวเลขเข้าไปข้างหน้าโมลนะครับ ในในข้างหน้าตัวนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนให้มันเท่ากัน balance กันนะครับ ทีนี้จำนวนธาตุเท่ากันเนี่ย อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องเช็คเสมอก็คือ ประจุรวมต้องเท่ากันนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นศูนย์นะ แต่แบบว่าสมมติเช่นเช่นอันนี้นะ ตัวนี้ประจุลบหนึ่ง ตัวนี้ประจุบวกสอง ตัวนี้ประจุบวกหนึ่ง ผลรวมเป็นเท่าไหร่ครับ บวกสอง ถูกไหมนี่คือฝั่งซ้าย ฝั่งขวาตัวนี้เป็นลบหนึ่ง อันนี้เป็นบวกสาม ผลรวมเป็นเท่าไหร่ครับ บวกสอง อ่ะ อันนี้คือการเช็คประจุรวมนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ โอเค เราเรียนเรื่องการดุลสมการแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ ทำไมเราถึงไม่ใช้วิธีเก่ามาทำในอันนี้ล่ะ ทำไมจะต้องเรียนใหม่ให้วุ่นวายนะ เพราะว่า ในบางปริยาเนี่ยมันใช้ ดุลพินิจค่อนข้างยาก เพราะมันมีการปรับตัวเลขที่ ถ้าไม่รู้ว่ามีการถ่ายเทอิเล็กตรอนเท่าไหร่เราก็จะไม่ทราบเลยว่าทำไมตรงนี้ต้องเป็นเลขนี้ อัตราส่วนที่มันพอดีกันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้หลักการของการที่มันถ่ายโอนอิเล็กตรอนเข้ามาช่วยนะครับ โดยที่ นะครับจะมีหลักการประมาณหกข้อขั้น pattern มันหกข้อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทำไปพร้อมๆกันนะครับสัก สามสี่ ข้อ แล้วก็ จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ ให้ให้ไปทำ นอกรอบอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เขียนสมการนะแล้วหาเลขออกซิเดชันของธาตุในสมการ อ่ะก็มีสมการอยู่แล้วนะครับ keyword อันแรกก็คือเขาจะให้หาเลขออกซิเดชัน และหาตัวที่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็ เน้นการเพิ่มและลดให้เท่ากัน keyword จริงๆมีแค่นี้นะ นะครับ ก็ ที่สำคัญนะผมจะเน้นแค่สามข้อนี้ที่เหลือเป็นฟิลเลอร์นะครับ ประมาณแบบว่า ถ้าไม่เท่ากันให้ดุลไอออนิกอะไรนี่ให้เท่ากันครับ ก็เบื้องต้นคือ หาว่าใครเพิ่มใครลด ถ้าหนูจำ ข่าวที่แล้วได้คือการหาตัว reduce เนี่ยตัว oxidize ใครรับใครจ่ายเท่าไหร่ ก็จะนำมาซึ่งการแก้ปัญหาต่อไปนะ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวแปะสไลด์ไว้นะครับ แล้วเรามาดูการทำจริงดีกว่านะครับ ผมก็ไม่ต้องมานั่งท่องสองสามสี่ข้อแหละหลักการ มีหลักการเดียวครับ ทำเลขเพิ่มเท่ากับเลขลด ทำการรับการจ่ายให้เท่ากัน เหมือนกับการโอนตังค์ใช่ไหมสมมติเราโอน จากเราไปพันหนึ่ง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบวกพันหนึ่ง นะครับ จะไม่มีฝั่งไหนมากกว่านะครับ เพราะว่า เราให้ไปสามเขาก็ต้องได้รับสามเลยนะฮะมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว ก็ใช้หลักการนี้ในการช่วย ทีนี้ เรามาดูสมการจริงๆนะครับจะสังเกตว่าธาตุมันค่อนข้างเยอะ ทีนี้เราจะเช็ค ตัวไหนก่อนนะครับ ผมก็ ให้เทคนิคไว้ว่าหนูควรจะเทคเช็ค ธาตุพวก transition ก่อนนะครับ transition นะครับ กลุ่มโลหะ transition นะครับ กลุ่มที่มีเลข oxidation หลายค่า ก็ กลุ่มอะโลหะ คาบสูงสูงนะครับ คาบประมาณคาบสามคาบสี่ขึ้นไป เช่น คลอรีนอะไรพวกนี้นะครับ ดูหน้างานอีกทีหนึ่ง นั่นตัวที่เราต้องเช็คก็คือบิสมัทตัวนี้ หรือถ้าง่ายกว่านั้นคืออะไรก็ได้ที่ H กับ O เนี่ย ส่วนใหญ่จะเช็คที่หลังนะครับ อันที่ผมขีดเส้นตัวนี้นะครับ ทีนี้ใช้หลักการเดิม ทีนี้ใครที่จำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเรื่องของ ที่เราทบทวนเรื่องเลข oxidation นะครับ อ่ะฝั่งนี้ บี ไอ โอ สาม ลบ ออกซิเจนเนี่ยนะฮะมันตัวละลบสองเนาะสามตัวเป็น ตัวลบสองสามตัวเป็นลบหกถูกไหม พอสามตัวเป็นลบหกปุ๊บ บิสมัทจะต้องรวมกับ e ลบหกตัวนี้ให้ได้ลบหนึ่งเพราะนั้นบิสมัทจะต้องเป็น บวกห้าถ้าใครยังไม่คล่องก็ ใช้วิธีการแก้สมการนะครับนี่กลับไปดูคลิปแรกๆเนาะ แมงกานีสอยู่ตัวเดียวตัวนี้ก็บวกสอง นะครับเราหาตัวที่ มีปัญหาก่อน แล้วมาดูฝั่งขวาครับ concept เดิมครับ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบเพราะนั้น โอ สี่ O ตัวหนึ่งลบสอง สี่ตัวเป็น ลบแปดแมงกานีสจะต้องเป็นเลขที่รวมกับลบแปดแล้วได้ลบหนึ่ง ในนี้ก็คือ บวกเจ็ด นะครับ บิสมัทตัวนี้ตัวเดียวเป็นบวกสามก็เขียนบวกสาม นี่เราสังเกตนะครับ ถ้าเราดูที่บิสมัท นะ บิสมัทเนี่ยจะเปลี่ยนจากบวกห้า ตอนแรกเนาะทางซ้ายนะ กลายเป็นบวกสาม แมงกานีสจะเปลี่ยนจากบวกสองกลายเป็นบวกเจ็ดทีนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นแล้วว่าใครเพิ่มใครลดถูกไหม บิสมัทเนี่ยนะฮะ แล้วก็เขียนทดไปแบบนี้ เออขอโทษขอโทษ ลดสองนะครับ เพิ่มห้า ทีนี้ดูว่ามันเท่ากันหรือยัง ไม่เท่าครับ มันเหมือนว่าคนหนึ่งเงินเข้ามาในบัญชีห้า อีกฝั่งหนึ่งเงินในบัญชีลดไปแค่สองเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ ก็ แล้วทำไงให้สองกับห้ามันพอดีกัน มันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า คอรนอนั่นเอง ซึ่งคอรนอของสองกับห้าก็คือ สิบถูกไหมฮะ ผมก็จะเขียนแบบนี้ คนลดเนี่ยคือการรับถูกไหม คนเพิ่มคือการจ่ายเพราะฉะนั้นตัวบิสมัทเนี่ยรับเข้าไปผมจะเขียนแบบนี้ครับ เขาจะรับไปสองอิเล็กตรอน แมงกานีสจะจ่ายห้าอิเล็กตรอนซึ่งมันยังไม่ balance กัน โอเคนะ อ่ะนะครับ เพราะนั้นก็ทำให้เป็นสิบ สองทำให้เป็นสิบยังไงครับคูณห้า ตัวนี้ใช่ไหม แมงกานีสจ่ายห้าทำให้เป็นสิบยังไงครับก็คูณสองหรือง่ายกว่านั้นครับหนูดูนี่ คูณไขว้เห็นไหม ห้ามาคูณตรงนี้ สองมาคูณตรงนี้ ทีนี้เราปรับแล้วพอทำตัวนี้เสร็จครับคูณไขว้เสร็จเรียบร้อยรับจ่ายเท่ากันเลขเพิ่มเท่ากับเลขลด เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ หลังจากนั้นทำไงต่อครับ ธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเจนตรงนี้หนูดอกจันไว้เลย ดุลมันก่อนเพื่อนดุลก่อนชาวบ้านเขาเลยนะฮะ มันเป็นธาตุที่เรื่องมากเรื่องเยอะจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพราะตัวนี้เพราะฉะนั้นดุลตรงนี้ก่อน แล้วถ้าฝั่งซ้ายอย่าเพิ่งไปดูตัวอื่นเลยนะแมงกานีสสองใช่ไหมผมเติมสองไปโดยที่ไม่ต้องดูออกซิเจนเลยเดี๋ยวมันจะเท่ากันเองนะ เติมนี้สองปุ๊บ นะครับ บิสมัท นะฮะห้าตัวนี้ก็ต้องเป็น ห้า นะครับทีนี้ก็เอาแล้วที่เหลือล่ะที่เหลือเนี่ยก็ ดูจากธาตุแวดล้อมนะครับยกตัวอย่างเช่นออกซิเจน หนูย้อนมาดูตรงนี้นะฮะออกซิเจนฝั่งซ้ายจะมาจากตัวนี้เท่านั้น O ตรงนี้เท่านั้นถูกไหม O ในเนี้ยในโมเลกุลนี้มีสามตัว นะครับ มีเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือห้า ห้า สาม สิบห้า ด้านขวาก็จะต้องมี O สิบห้าด้วยถูกไหมตามหลักการแล้ววันนี้ O กี่ตัวเลยฮะ โมเลกุลมีสี่มีสองก็เป็น แปด O แปด O นะครับ เพราะฉะนั้นขาดอีกกี่ตัวถึงจะเป็นสิบห้าครับ ขาดอีกเจ็ดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมเจ็ดไปหน้า เอช ทู โอ พอเติมเจ็ดหน้า เอช ทู โอ ทำให้เรารู้จำนวนไฮโดรเจนของฝั่งขวาด้วยคือ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่เพราะฉะนั้นผมเติมนี่สิบสี่ครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาคือเช็คประจุ หนูดูประจุนะ ฝั่งซ้ายนะครับ ลบหนึ่งคูณห้าได้ลบห้าถูกไหมนี่ประจุลบหนึ่งมีเลขห้าเอาประจุคูณกับสัมประสิทธิ์นะบวกสอง สองตัวเป็นบวกสี่ บวกสิบสี่บวกคูณหนึ่งได้บวก สิบสี่นะครับ อ่ะฝั่งซ้ายรวมกันได้เท่าไหร่ บวกสิบสามถูกไหม มาดูของฝั่งฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาตรงนี้สองอันนี้ลบหนึ่งก็เป็นลบสอง ห้าคูณสามได้สิบห้า ตัวนี้ไม่มีประจุนะครับก็ไม่ต้องมาคิด บวกสองเอ้ยลบสองบวกสิบห้าได้บวกสิบสาม อ่ะนี้ ธาตุเท่าประจุเท่านะครับเนี่ยเราลองเช็คดูแมงกานีสสองตัวพิสมัทห้าตัวเนี่ยเท่ากัน สมการนี่คือดุลแล้วจบแล้วนะครับเรียบร้อย นี่คือการใช้ประโยชน์ จากความรู้เรื่องเลขออกซิเดชันนะครับและไฟฟ้าไฟฟ้าเคมี ทีนี้สิ่งที่โจทย์อาจจะต้องถามเพิ่มเติมนะฮะดูแล้วก็สอบออกหรือการบ้านที่ให้ทำเนี่ยหรือต้องรู้ต่อไปอีกว่าถ้าสมมติโจทย์ข้อนี้ นะครับอาจารย์ถามต่อว่า สักครู่นะครับ อาจารย์ถามต่อว่าเอ้ยในสมการนี้ใครเป็นตัว reduce ใครเป็นตัว oxidize นะครับอันนี้ถามแน่นอน ก็คราวที่เราจำได้ไหมตัว reduce คือตัวการที่ทำให้ชาวบ้านเขาเกิด การ reduction นั้นก็คือเป็นยาที่เกิด oxidation นะครับ ก็คือการจ่ายตัวจ่าย รีให้และอันนี้ตัวรับ ใครจ่ายใครรับเมื่อกี้นะย้อนกลับไปดูฮะ บิสมัทใช่ไหม ทีนี้บิสมัทเนี่ยตัวจ่ายใช่ไหมครับให้หนูเขียนเวอร์ชั่นที่เขาเป็นตัวทางด้านขวาคือ บี ไอ โอ สามลบ ตัวที่รับคืออะไรฮะ แมงกานีสนะครับ เอาฝั่งสารตั้งต้นมาเขียนเสมอนะครับ ก็เป็นแมงกานีสสองบวก โอเคนะ รับหรือจ่ายกันเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้จะพอดีกันที่สิบอิเล็กตรอน ก็คือเกิดจากคอรนอการรับและให้นั่นเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ แน่นอนตัวอย่างเดียวยังไม่เข้าใจนะครับ เราต้องดูหลายๆตัวอย่างเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสมการนี้ต่อนะครับ ขอบคุณโจทย์จากอักษรพัฒนาด้วยนะครับ บางข้อก็จะมาจากสสวทเนาะโอเค ทีนี้ธาตุตัวนี้นะครับ เช็คเบื้องต้นเนี่ย มันไม่เท่ากันหรอกนะครับ เราเช็คจำนวนออกซิเจนเนี่ยก็ไม่เท่าแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขั้นอันดับแรกให้หาเลขอ่าขอโทษเลขออกซิเดชันของธาตุที่จะเปลี่ยนก่อน นั้นตัวที่ต้องสงสัยที่ผมบอกเลยคืออะไรครับ โลหะ transition อ่าผมเจอแมงกานีส เพราะฉะนั้นหนูต้องมีความรู้เรื่องตารางธาตุตอนม สี่ อะครับ ก็ยังยังคงต้องนำมาใช้อยู่นะครับ เรื่อยๆอ่าต่อไปคือไนโตรเจนนะครับ ที่ที่น่าจะมีหลายเลขออกซิเดชันได้นะครับสองฟอร์มนี้ เราจะเช็คแค่ที่ผมขีดเส้นนะครับอยู่โยงตรงนี้ แล้วดูว่า แต่ละคู่เนี่ยครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่โอเคเนาะอ่ะมาดูนี่ครับ K เนี่ยอยู่หมู่หนึ่งเป็นบวกหนึ่งนะ ตัวนี้ต้องคล่องแล้วเนาะ ออกซิเจนสี่ตัวฮะตัวลบสองสี่ตัวเป็นลบแปดนั้นตรงกลางครับจะต้องรวมกับสองตัวนี้ แล้วหักล้างกันพอดีเพราะมันไม่เหลือประจุเนาะ เพราะนั้นตอนแรกเป็นบวกเจ็ดครับ มาร์คไว้แบบนี้ครับ ดูทางด้านขวาครับ แมงกานีสนะฮะ ทู ซัลเฟตนะฮะซัลเฟตเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มไอออนที่หนูๆต้องรู้จักกันแล้วว่าเขาจะมีค่ารวมกันเป็นลบสอง เพราะนั้นแมงกานีสตัวนี้จะเป็นบวกสองครับ โอเคนะไนโตรเจนตัวนี้ครับ เค เอ็น โอ สอง K เนี่ยเป็นบวกหนึ่ง O เนี่ยลบสอง สองตัวเป็นลบสี่ ตรงกลางจึงต้องเป็นเท่าไหร่ครับ บวกสามเราดูไนโตรเจนตรงนี้ บวกหนึ่งแต่ O ตรงนี้เป็นสามเป็นลบหกแล้วตรงนี้เป็นบวกห้าเพราะฉะนั้น <coughs> ไนโตรเจนจะเปลี่ยนจากบวกสามเป็นบวกห้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้การเปลี่ยนแปลงเขาเป็นไง เราก็จะทราบแล้ว อันนี้ลดไปห้าวงเล็บรับห้าอิเล็กตรอน อันนี้เพิ่มสองก็จ่ายเลยครับ จ่ายสองคุ้นๆเลขคุ้นๆเนาะนะครับ พอดีกันหรือยังฮะ ถ้ายังไม่พอดีทำไงนะเดี๋ยวผมขอลอกสมการมาอีกรอบ สมการมันยาว อ่ะนะครับก็ เหมือนเดิมเราก็อารมณ์ประมาณทดนะครับว่าอันนี้รับห้าเนาะก็ลูกศรเข้ามานี่ห้า ตัวนี้จ่ายเท่าไหร่ครับ จ่ายสองพอดีกันหรือยังฮะ ถ้าไม่พอดีสองกับห้าก็จะพอดีที่สิบ ก็คูณไขว้ สองตรงนี้ก่อนนะครับ สอง ห้า จากนั้นธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันที่ผมขีดเส้นเนี่ยก็คือแมงกานีสแล้วก็ไนโตรเจนเนี่ยนะครับปรับมันก่อน ไม่ต้องดูตัวอื่นเลยนะ แมงกานีสสองผมใส่นี้สอง N ห้าใช่ไหม ผมใส่ตัวนี้ห้า แล้วก็ดุลธาตุที่เหลือ ธาตุที่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ไฮโดรเจนกับออกซิเจนให้เก็บไว้ตัวท้ายๆนะครับเพราะว่ามันเจอค่อนข้างเยอะ อ่ะผมก็จะดู K หรือโพแทสเซียมนะโพแทสเซียมตัวนี้ สอง เค ฝั่งนี้ ห้า เค เพราะนั้นฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยก็จะมี K ทั้งสิ้นเจ็ดตัวเนาะ พอเจ็ดตัว ตรงนี้ K ไปแล้วห้าใช่ไหมครับ K ตัวนี้อีกสองเพราะนั้นมันพอดีแล้วผมจึงไม่ต้องปรับนะตัวนี้ต้องใส่หนึ่ง ใส่หนึ่งเพื่อทดเฉยๆนะจริงๆไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่า เราละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าไม่เขียนอะไรก็คือหนึ่ง อ่ะ โอเคพอ K มันเท่าสิ่งที่จะดูได้ต่อคือซัลเฟอร์นะครับซัลเฟอร์เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเลขข้างหน้านี่คืออะไรใช่ไหมเรายังไม่แน่ใจว่าซัลเฟอร์มีกี่ตัวแต่ฝั่งขวาเนี่ย ตัวที่มีซัลเฟอร์เนี่ยจะมีอยู่ตัวสองตัวใช่ไหม ฝั่งนี้ เอ้ยขอโทษตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ซึ่งเราใส่เลขไปแล้ว ซัลเฟอร์ตัวเนี้ยจะมีสองตัว ตัวนี้ซัลเฟอร์อีกหนึ่งเพราะฉะนั้นซัลเฟอร์มีทั้งสิ้นสามครับผมก็เลย ฝั่งนี้ก็ต้องมีสามซัลเฟอร์เช่นเช่นเดียวกัน เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับก็คือไฮโดรเจน จริงๆจะดูไฮโดรเจนหรือออกซิเจนก็ได้แต่ดูไฮโดรเจนจะง่ายที่สุดไฮโดรเจน จะมาจากตัวนี้เทียบกันหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะสาม กับสองเป็นหกเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นสามเช่นเดียวกัน ทุกครั้งพอดุลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เช็คเสมอว่า เท่ากันจริงไหมทั้งตัว จำนวนธาตุนะครับแล้วก็ประจุรวมของสองฝั่งจะต้องเท่ากันเสมอนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์ถาม ตัว reduce นะครับแล้วก็ตัว oxidize re ให้ได้รับตัว reduce คือตัวให้ใครให้ครับเนี่ยที่เราทำลูกศรไว้ก็ ดึงมาตอบ นะครับ ตัวรับก็คือ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ ดึงมาตอบจด นะครับประมาณนี้ อ่ะเรามาดูตัวอย่างจากสสวทบ้างนะครับ อ่ะดูตัวอย่าง สองจุดสอง นะครับ อ่ะ นะครับเราจะเริ่มจาก เหมือนเดิมฮะดุล ตัวต้องสงสัยเนี่ย คือคลอรีนนะฮะแล้วก็ซัลเฟอร์ มาดูนี่ คลอรีนตัวนี้อยู่กันเองครับห้อยสองตัวนี้เพราะนั้นเลขออกซิเดชันก็จะเป็นศูนย์ ซัลเฟอร์เนี่ยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ O สองตัวเป็นลบสี่ข้างหน้าไม่มีประจุใช่ไหมฮะผลรวมจึงต้องเป็นบวกสี่เพื่อหักล้างกับออกซิเจนที่มันลบ ซัลเฟอร์ที่อยู่ในรูปของซัลเฟตเนี่ยนะครับก็คือ O สี่ตัวเป็นลบแปด ต้องรวมกับลบแปดแล้วได้ลบสองเพราะนั้น O ตัวนี้ต้องซัลเฟอร์ต้องเป็นบวกหก ถ้าตัวนี้ยังไม่คล่องทำเป็นสมการก่อนนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะ คลอรีนตรงนี้เป็นลบหนึ่ง โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ได้คู่แล้วใช่ไหม คลอรีน จากศูนย์เป็นลบหนึ่ง ตัวนี้ เพิ่มเท่าไหร่ฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะเขียนก็คือ คลอรีนเนี่ยมันรับเข้ามาหนึ่ง ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ ซัลเฟอร์ตัวซัลเฟอร์เนี่ยเปลี่ยนจากสี่ไปหกแสดงว่าจ่ายเท่าไหร่ฮะ จ่ายสอง แต่โน้ตไว้ที่หนึ่งฮะคลอรีนเราเทียบต่อหนึ่งตัวใช่ไหมจากศูนย์ไปลบหนึ่งแต่คลอรีนตรงนี้ฮะ มันห้อยสองอยู่ คือมันรับหนึ่งฮะต่อหนึ่งตัวไง แต่มันมีสองตัวแสดงว่าอันนี้หนูต้องปรับเลขไปนิดนึงว่ามันต้องเป็นสอง รับรับจริงสองเพราะฉะนั้นตัวนี้จ่ายสองรับจริงสองเพราะฉะนั้น อัตราส่วนมันทำไมกันอยู่แล้วครับ มันโอเคมันเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมพอมันเท่ากันอยู่แล้วเนี่ยก็ ใส่เลขหนึ่งไปก็ได้เพื่อเพื่อทด ไม่ได้ผิดอะไรกับการใส่หนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่ต้องก็ได้มันจะดูแปลกๆอันนี้ ในแง่ของ ติวนะครับก็ เดี๋ยวละไว้แล้วเราแล้วเราจะงงเป็นการทดด้วยนะเดี๋ยวก็ถ้ามีปัญหาก็ค่อยลบ อ่ะ หลักเกณฑ์เดิมครับเราเปลี่ยนเราดูธาตุมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก่อนคลอรีนฝั่งนี้มีสองผมใส่คลอรีนนี่สอง ซัลเฟอร์ฝั่งนี้มีหนึ่งผมใส่ตรงนี้หนึ่ง นี่ครับจากนั้นดูเลยต่อ อ่ะ ดุล O ก็ได้ฝั่งนี้มี O สี่ตัวเนาะ จากตัวนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็ต้องมี O สี่ตัวมาจากตัวนี้แล้วสอง ก็ขาดอีกสองเพราะฉะนั้นออกซิเจนจะต้องมาจากน้ำสองตัวครับผมเลยต้องใส่สอง พอเราเติมสองในหน้าน้ำเนี่ยทำให้รู้จำนวนไฮโดรเจนต้องมีสองคูณสองเป็น สี่ผมใส่สี่ตัวนี้ครับจบครับ เช็คอีกสักรอบประจุรวมเท่าไหมสังเกตฝั่งซ้ายไม่มีตัวมีประจุเลยถูกไหมแล้วประจุรวมจะเป็นศูนย์มาดูฝั่งขวาครับ ตัวตัวหนึ่งลบสอง สองตัวตัวละลบหนึ่งก็เป็นลบสอง บวกหนึ่งก็เป็นบวกสี่เกิดอะไรขึ้น ผลรวมก็เป็นศูนย์ นะครับอันนี้ก็แสดงว่าเราทำถูกเช็คแล้วธาตุครบ ธาตุเท่าพูดผิด กับ เลขออกซิเดชันผลรวมเท่ากันก็ถูกต้องนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัว reduce กับตัว oxidize นะครับตัว reduce รีให้ไดรับรีให้ตัวที่ให้คือใครครับดูลูกศรที่เราทดไว้ก็ได้ sulfur di ตัว oxidize chlorine นะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้จะเป็น อ่าแบบฝึกหัดนะครับที่ให้นักเรียน ไปทำอีกทีหนึ่งซึ่งจะอยู่ในใบงาน ใบงานนะครับช่วง แรก นะครับสามสัปดาห์แรกของ การเปิดเทอมนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็ มีคำถามนะครับสอบถามไปใต้คอมเมนต์นะฮะหรือว่า ติดต่อในทาง Google Drive ขอโทษ Google Classroom อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการสอนเรื่องนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ